ตรงนี้เป็นการรับประกันมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ตัวนี้เป็น Inverter ทุกคน ประหยัดไฟทำงานเงียบ แล้ว tcl นะคะ รับประกันให้ถึง 12 ปีเต็มๆแบบนี้เลยทุกคน ดีงามมาก หน้าฝนแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องอบผ้าแห้งนะคะ แอร์แนะนำรุ่นนี้เลย ไม่ได้อบผ้าได้อย่างเดียวนะ ซักด้วยนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็อบผ้าแห้งได้ในเครื่องเดียวกันนะคะ เรียกว่า Wash and dry ทุกคนค่ะ สามารถซักผ้าได้ถึง 12 กิโลกรัมเลย นี่คือรุ่นใหม่นะ เป็น two tone เป็นสีขาวดำสวยไหมคะ ตัวนี้ของ tcl ลูกค้าค่ะ รุ่นเก่านะคะ จะเป็นสีเทาๆข้างหลัง เอียงเอียงกล้องไปดูข้างหลังนิดนึงทุกคนเห็นไหมด้านหลัง เห็นกล้องเห็นไหมคะด้านหลังที่เห็นนะคะ เป็นการซักแบบ 10 กิโลกรัมแล้วก็อบผ้าได้ 7 กิโล แต่สำหรับรุ่นนี้ออกมาใหม่เลย เป็น two tone ขาวดำแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นสีชานะ แล้วก็เปิดออกมาเพื่อนๆจะเจอคู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้านะคะ ให้ติดมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ถังซักด้านในนะคะ จุผ้าได้ 12 กิโลกรัม ซัก 12 กิโลนะคะ อบผ้าแห้งได้ 8 กิโลกรัม แห้งไม่งอแดดทุกคน ที่สำคัญนะคะ ออกแบบสำหรับตัวถังมาให้เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ถนอมผ้า ถนอมใยผ้า เปิดเครื่องปุ่มขวามือนี้เลยค่ะ เลือกโหมดการใช้งานนะคะ เขาจะแสดงเวลาอยู่ทางจอ LCD อยู่ตรงนี้เนาะ ซักอุณหภูมิปกตินะคะ 50 นาที โดยทั่วๆไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 50 นาที วันไหนซักด่วนบิดมาที่ซักด่วน 15 นาทีเท่านั้นทุกคน ซักผ้าขนสัตว์นะคะ เสื้อเชิ้ตหรือปั่นอย่างเดียวใช้เวลา 11 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่จะเลือกปั่นอย่างเดียวหรืออบอย่างเดียวตัวนี้ทำได้นะ กรณีที่เพื่อนๆซักมือนะคะ เป็นผ้าบางชนิดที่แบบเราอยากซักมือไม่ได้อยากซักเครื่อง แต่อยากจะอบให้แห้งอย่างเดียวก็มาเลือกโหมดตรงนี้เลย อบแห้งอย่างเดียวได้เลยค่ะ เลือกมาตรงนี้นะคะ เขาจะใช้เวลา